สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายจะพามารีวิวแบบบ้านที่ขายดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือแบบบ้าน Q-House นั่นเองค่ะ สามารถจอดรถได้ สอง คันนะคะ พร้อมปูกระเบื้องสวยๆแบบนี้เลย ทางเข้าหน้าบ้านนะคะ จะตกแต่งไปด้วยประตูไม้นะคะ ให้โคมไฟสวยๆนะคะ พร้อมกดได้ สาม ระดับแบบนี้เลยค่ะ ดูสิคะว่าสวยมากงามมากแค่ไหน และนี่คือบริเวณห้องโถงนะคะ ที่กว้างและยาวมากๆ ซึ่งจะสามารถให้คนในครอบครัวนะคะ ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ มุมนี้ก็จะติดตั้งทีวีนะคะ มาพร้อมกับผ้าม่าน ที่ลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้นะคะ ให้มาพร้อมกับผ้าโปร่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไปต่อที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ นี่คือห้อง Master Bedroom นะคะ ใหญ่มาก สามารถลงเตียงนอนขนาด ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็ได้ค่ะ ผ้าม่านเราก็ให้แบบเป็นซ่อนฝ้านะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ดูสิคะ สวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับสุขภัณฑ์นะคะ จากแบรนด์เฮเฟเล่นะคะ แล้วก็หม้อต้ม สอง ระบบจากแบรนด์สตีเบลค่ะ มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ นี่เลยสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องนอนห้องที่ สอง กันค่ะ แต่ก่อนไปดูห้องที่ สอง นะคะ บริเวณตรงนี้ก็สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาด หกถึงสี่ ที่นั่งได้เลยนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องที่ สอง นั่นเองค่ะ ครอบครัวไหนนะคะที่มีสมาชิกตั้งแต่ สาม คนถึง สี่ คนนะคะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าสามารถอยู่อาศัยได้กันสบายๆเลยค่ะ และนี่คือห้องที่ สาม นะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศลมได้ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวทางโครงการเขาก็ให้มาเป็นเคาน์เตอร์ครัวทรง L แบบนี้เลย พร้อมซิงค์ล้างจานสองหลุมแล้วก็ชั้นเก็บของด้านบนและด้านล่างคือเลิศมาก ดูสิคะ ทางโครงการเขาแถมเตาแล้วก็ฮูดให้ด้วยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมซักล้างภายในบ้านนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาให้ถังน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร สอง ถังจุกๆไปเลย บ้านหลังนี้เป็นฟังก์ชันขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านนอกเนี่ยก็จะอยู่ติดกับห้องครัวเลยสะดวกสบายมากๆ ทั้งสองห้องเนี่ยเขาก็ให้สุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ rain shower แบบนี้สามารถอาบน้ำได้ทั้งสองห้องเลยค่ะ ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ อยากมีบ้านทรง Q-House สวยๆแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ